รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขับซ่า34การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่องเที่ยววิถีไทยสไตล์ลึกซึ้ง สนับสนุนโดย Ford Ranger แกร่งเพื่อทุกคน สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสงลามิน่า PT Magnetron น้ำมันเครื่องสูตรอัปเกรด ในขับซ่า 34 วันนี้จะพาคุณไปทดสอบรถกระบะจากทางค่าย Foton Tunland ที่รวมเอาชิ้นส่วนจากซัพพลายเออร์ระดับโลกเข้าไว้ด้วยกัน สมรรถนะและการขับขี่จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมมิตรสุรมิตรครับ และในวันนี้ครับได้มาร่วมกิจกรรมกับทาง Foton Automobile ประเทศไทย ในการทดสอบรถปิกอัพคันแรกของทางค่าย Foton ครับ Foton เองประกาศอย่างชัดเจนครับ ว่านี่คือรถกระบะจากประเทศจีน ที่ถูกพัฒนาแล้วก็ค้นคว้า โดยมีการนำเข้ามาทดสอบในประเทศไทยแล้วกว่า 3 ปี ในเรื่องของจุดเด่นและก็ไฮไลท์สำหรับสื่อมวลชนที่จะได้มาร่วมกิจกรรมในทริปทดสอบในครั้งนี้ จะได้สัมผัสเรื่องของการนำชิ้นส่วนและก็เทคโนโลยีหลาย ๆ ส่วนเข้ามาประกอบกลายเป็น Foton ปิกอัพเรื่องของชื่อเสียงของ Foton เองอาจจะคุ้นเคยในเรื่องของรถขนาดใหญ่ รถ commercial รถ truck หัวลาก แต่ในครั้งนี้การทำรถปิกอัพเขาบอกว่าเขาตั้งใจทำจริงครับ แล้วก็มีการนำเอาชิ้นส่วนประกอบหลาย ๆ ส่วน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ของคัมมินอเมริกา ในขนาดความจุ 2,800 ซีซี เทคโนโลยีชุดเกียร์ Getrag หรือว่าชุดเฟืองท้าย หรือว่าระบบขับเคลื่อน 4 ล้อของดีน่าของเยอรมนีครับ มาประกอบรวมกันเป็นรถปิกอัพ ซึ่งในวันนี้ทริปทดสอบเราจะเดินทางจากโชว์รูมสำนักงานใหญ่ที่อ่อนนุชแล้วก็มุ่งหน้าสู่เส้นทางจังหวัดชลบุรี ก่อนเข้าสู่ทริปการเดินทางมาดูรายละเอียดของรถ Foton Tunland คันนี้กันครับ
Foton Tunland มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล Cummins ISF 4 สูบ 2.8 ลิตร เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ที่ให้พละกำลังสูงสุด 163 แรงม้า ที่ 3,600 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 360 นิวตันเมตร ที่ 1,800 ถึง 3,000 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์ธรรมดา 5 สปีด Foton Tunland ได้รวมเอาซัพพลายเออร์ระดับโลกเข้าไว้ด้วยกัน อาทิ เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลจาก Cummins เกียร์จาก Getrag ชุดขับเคลื่อน4ล้อจาก BorgWarner อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และระบบเบรก ABS จาก Bosch เพลาและเฟืองขับจาก Dana
กลับเข้ามาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะครับ ถ้าแยกดูในแต่ละส่วนจะเห็นว่ามีการเซตอุปกรณ์ออปชั่นใส่ให้เรียกว่าครบทีเดียวครับ ถ้าเกิดดูจากไฟหน้าจะเห็นว่ามีโคมไฟแบบฮาโลเจนแต่ว่าก็มาพร้อมกับตัวเลนส์ที่เป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ ส่วนของชุดไฟหน้าสามารถที่จะปรับระดับได้จากภายในห้องโดยสาร เวลาที่มีสัมภาระทางด้านท้าย หน้ากระจังนี่เป็นการออกแบบโดยตั้งใจให้เป็นรูปทรงแบบปีกนกนะครับ แล้วก็ในส่วนของชายล่างกันชนเป็นที่อยู่ของอินเตอร์คูลเลอร์ครับ ซึ่งก็มีความยาวเต็มจากขอบทางด้านข้าง ถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยทีเดียว พื้นฐานช่วงล่างเนี่ยเป็นแบบ double wishbone แล้วก็มาพร้อมกับพวงมาลัยแบบ rack and pinion แนวแล้วก็ชุดการ์ดครอบทางด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่าออกแบบให้เป็นโลหะครอบในส่วนของใต้ชิ้นส่วนที่เป็นช่วงล่างปีกนก และรวมถึงการ์ดปิดทางด้านล่างของเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้นก็ในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อก็มีแผ่นการ์ดที่เป็นโลหะมาให้ครบนะครับ อาจจะเจอในหลาย ๆ รุ่นของปิกอัพในกลุ่มนี้ที่มีการ์ดให้ แต่ถ้าสังเกตดีๆมันเป็นพลาสติกนะครับ แต่คันนี้ให้เป็นเหล็กฮะ ซึ่งถ้ามาดูต่อในรูปลักษณ์ทางด้านข้างจะเห็นว่ามีสัดส่วนหลาย ๆ ส่วนที่เห็นแล้วบอกว่ามันดูคุ้นตาฮะ ผมก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกัน การออกแบบชิ้นแก้มก็รับกับแนวของโป่งที่เป็นแบบโป่งประกอบเข้าไปนะครับ มีขอบประกบ มุมของกันชนหน้าถ้าดูแนวเฉียงแล้วถือว่ามีมุมเข้าปะทะหรือว่า approach เนี่ยเหมือนกับในรถของยุคก่อนที่ยังคงมีแนวของชายล่างทางด้านหน้าค่อนข้างยาวครับ แต่ว่าด้วยระยะความสูงใต้ท้องจากจุดต่ำสุดที่อยู่ระดับประมาณ 210 มิลลิเมตรเนี่ยก็เรียกว่าเป็นระดับมาตรฐานของรถขับเคลื่อน 4 ล้อในกลุ่มของรถปิกอัพนะครับกระจกมองข้างก็มาพร้อมกับไฟ LED ครับ แล้วก็ยังมีการใส่ออปชั่นเข้าไปอย่างเช่น ชุดไล่ฝ้าไฟฟ้าที่กระจกมองข้างด้วย ก็เรียกว่าเป็นการตั้งใจจริงนะครับ อย่างชุดไฟหน้าเองก็ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ที่เปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะครับ และในวันนี้ครับกับโครงการ 39 เส้นทางเรียนรู้ทำดีตามรอยพ่อ จะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมที่โครงการไหน ตามไปชมกันเลยครับ
จากความเสื่อมโทรมของทรัพยากรป่าไม้ที่ถูกทำลายและมีสภาพเป็นป่าเสื่อมโทรมที่อยู่ในบริเวณเขาชีโอนติดกับเขตวัดญาณสังวรารามวรวิหารเขตตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูป่าให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติเพื่อมอบเป็นของขวัญแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวโรกาสที่เจริญพระชนมพรรษาครบ 60 พรรษาในปีพุทธศักราช 2535 และพระราชทานชื่อว่าโครงการป่าสิริเจริญวัฒน์อันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งเปรียบเสมือนว่าเป็นป่าแห่งความรักนั่นเอง
ในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ได้เสด็จมาที่วัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารนะครับทอดพระเนตรพื้นที่โดยรอบแล้วเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้แต่เดิมมีสภาพแห้งแล้งนะครับแล้วก็ท่านเห็นว่าถ้าได้มีการฟื้นฟูป่าขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้ประชาชนนะครับที่อยู่บริเวณโดยรอบเนี่ยก็สามารถจะมีชีวิตความเป็นอยู่ดีเพราะว่าการมีป่าที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยก็ถือว่ามีสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับแล้วก็ป่าศรีเจริญวัฒน์เนี่ยก็เป็นป่าต้นน้ำนะครับในการที่จะเขาเรียกช่วยให้ประชาชนที่อยู่โดยรอบเนี่ยได้รับน้ำจากป่าสิริเจริญวัฒน์ในการเอาไปประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับแล้วก็เอาไปใช้ในการดำรงชีวิตด้วยนะครับหลังจากที่ป่าสิริเจริญวัฒน์นะครับได้มีสภาพใกล้เคียงกับป่าธรรมชาติแล้วเนี่ยตอนนี้เราก็ได้มีการจัดเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาตินะครับระยะทาง1 กิโลครึ่งนะครับก็จะผ่านสวนศึกษาธรรมชาติต่างๆนะครับแล้วก็ผ่านการจำลองของชนิดป่านะครับอย่างเช่นป่าเต็งรังนะครับป่า ดิบชื้นนะครับแล้วก็เดินในเส้นทางนะครับก็จะมีความร่มรื่นเราสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยไม้นานาชนิดนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีสวนรวมพันไม้ต่างๆเช่นสวนรวมพันไม้ดอกหอมไทยนะครับสวนรวมพันไผ่สวนรวมพันหวายนะครับรวมถึงสวนกล้วยนะครับแล้วก็มีบึงบัวราชินีนะครับที่สามารถมาเดินตลอดเส้นทาง1 กิโลก็จะผ่านสวนต่างๆนะครับตอนนี้นะครับเรานอกจากเราจะมีเส้นทางแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังพัฒนาเส้นทางรอบป่าศรีเจริญวัฒน์นะฮะระยะทางประมาณ 18.9 กิโลเมตรนะครับซึ่งเป็นเส้นทางปั่นจักรยานนะครับโดยสามารถได้ปั่นแล้วก็ท่องเที่ยว เชิงนิเวศไปรอบป่าศรีเจริญวัฒน์นะครับสำหรับแนวพระดำริที่ได้พระราชทานไว้นะครับในเรื่องของการปลูกป่าในใจคนนะครับก็คือเมื่อเยาวชนนะครับหรือพี่น้องประชาชนได้มาเรียนรู้ที่นี่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าจะเกิดความรู้สึกว่ารักธรรมชาตินะครับเพราะว่าที่นี่มีความงดงามในเรื่องของน้ำพระทัยของในหลวงรัชกาลที่9นะครับที่ได้พระราชทานให้มีการปลูกฟื้นฟูป่าตรงนี้กลับขึ้นมาใหม่นะครับเป็นป่าต้นน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตนะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่โดยรอบ นับเป็นหมื่นครอบครัวนะครับที่ได้ใช้น้ำจากที่นี่นะครับแล้วก็รวมถึงได้มีเขาเรียกสภาพความสมดุลทางธรรมชาติกลับขึ้นมาใหม่นะครับเป็นบ้านของสัตว์ป่านะครับที่จะสามารถอยู่ได้โดยปลอดภัยครับ
ขับซ่า34ขับซ่า34 AC Delco อะไหล่และชิ้นส่วนรถยนต์ รวมถึงผลิตภัณฑ์บำรุงรักษารถยนต์ ที่ทั่วโลกให้การยอมรับกว่า 100 ประเทศ สนับสนุนโดยรถยนต์ MG5 ผ้าเบรกเบนดิกซ์มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก
มาถึงด้านท้ายครับก็จะเห็นว่าออกแบบได้รับกับในแต่ละส่วนของตัวรถดีครับเพราะว่าโป่งข้างเนี่ยค่อนข้างใหญ่เป็นชิ้นประกบยื่นออกมาแนวท้ายก็มีการออกให้มีขอบเป็นตูดเป็ดกระดกขึ้นมาบางคนอาจจะบอกว่า ดูดีไซน์คุ้นๆตาอีกเหมือนกันตรงส่วนนี้นะฮะแต่จริงๆแล้วทำให้เกิดประโยชน์นะครับในแง่ของความแข็งแรงการปรับให้มีลอนแล้วก็ขอบยกขึ้นมาแบบนี้เนี่ยก็จะได้พื้นที่ของขอบกระบะที่หนามากขึ้นแล้วก็ทำให้มีความแข็งแรงในส่วนทางด้านบนมากกว่าที่จะเป็นผิวกระบะแบบตรงๆนะครับส่วนของกันชนล่างก็จะเป็นวัสดุรูปทรงกันชนเป็นตัว U แล้วก็ครอบมาถึงทางด้านข้างด้วยสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับชุดอุปกรณ์นอกจากไฟท้ายที่เป็นแนวโค้งชิ้นเดียวมาถึงทางด้านข้างแล้วก็ยังมีชุดไฟตัดหมอกทางด้านล่างด้วยครับ เข้ามาต่อกันที่ภายในห้องโดยสารนะครับส่วนของดีไซน์ทางด้านนอกบางคนอาจจะบอกว่ามันดูคุ้นตาแต่ว่าในบางส่วนก็อาจจะรู้สึกขัดใจนะครับแต่พอเข้ามาข้างในต้องบอกว่าหน้าปัดคอนโซลการจัดวางตำแหน่งชุดอุปกรณ์รวมถึงช่องแอร์การตัดขอบ trim ด้วยโครเมียมถือว่าจัดวางตำแหน่งแล้วก็มีดีไซน์รูปลักษณ์ที่ดีครับแต่ว่าในเรื่องส่วนของวัสดุบางจุดนะครับอย่างหนังเบาะที่ด้วยความรู้สึกว่ามันเป็น PVC ชัดไปนิดนึงนะครับก็อาจจะรู้สึก ลดทอนเรื่องของวัสดุลงไปในส่วนของพวงมาลัยที่เป็นรูปทรง3ก้านขนาดกำลังดีครับแล้วก็มีการออกแบบดีไซน์ร่องกริปมือแต่ว่าด้วยรูปแบบที่มันเป็นแบนแนวระนาบกันทั้งวงเนี่ยทำให้รู้สึกว่า มันดูย้อนยุคไปนิดนึงนะฮะส่วนของคอพวงมาลัยสามารถที่จะปรับขึ้นลงสูงต่ำได้ครับแต่ว่าปรับยืดหดไม่ได้โดยการจัดวางชุดหน้าจอจะเห็นว่ามีการออกแบบให้เป็นช่องเว้าลงไปส่วนหน้าจอทัชสกรีนตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าการใช้งานนะครับแล้วก็ความคมชัดการเกิดเงา reflect สะท้อนเนี่ยลดลงครับถือว่าออกแบบมาใช้ได้เลยนะครับดูดีแล้วก็ใช้งานง่ายถัดลงมาทางด้านล่างก็จะเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับซึ่งเป็นแอร์ auto แต่ว่าไม่ได้แยก Dual Zone สามารถตั้งอุณหภูมินะครับแสดงหน้าจอแบบดิจิตอลถ้ามองต่อเนื่องจากช่องแอร์ไปจะเห็นว่าคอนโซลหน้าถูกออกแบบให้มีมุมโค้งรับแล้วก็เว้าหลบตำแหน่งผู้โดยสารเขาบอกว่าเป็นการออกแบบเพื่อเน้นขนาดพื้นที่สำหรับผู้โดยสารให้อย่างเต็มที่นะครับดังนั้นก็ดีไซน์คอนโซลอาจจะดูเหมือนยกสูงขึ้นแต่ส่วนโค้งแล้วก็เว้าแบบนี้ก็ทำให้เปิดให้มีพื้นที่ใส่ของแล้วก็สัมภาระอยู่โดยที่ไม่ได้กินเนื้อที่ทำให้เรานั่งแล้วรู้สึกว่าค่อนข้างโปร่งทีเดียวครับสำหรับทางด้านหน้าตำแหน่งวางชุดเกียร์นะครับที่เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ5 สปีดมาพร้อมกับระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวแล้วก็การคุมความเร็วลงทางลาดชันแบบอัตโนมัติ ส่วนสวิตช์ในการปรับระบบขับเคลื่อนนั้นก็เป็นแบบไฟฟ้าแล้วเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะปรับควบคุมใช้งานได้ง่ายเรียกว่าเหมือนกับมาตรฐานของรถยุคใหม่ในยุคนี้เลยครับ สำหรับภายในห้องโดยสารทางด้านหลังต้องบอกว่าได้ขนาดพื้นที่ที่กว้างมากครับ แนวระยะของช่วงฐานล้อ การจัดวางคอนโซล แล้วก็การออกแบบประตูที่เปิดได้กว้าง แล้วก็มีระยะในการขึ้นลงง่าย ก็ทำให้เวลาขึ้นมานั่งแล้วเนี่ยขนาด ที่นั่งกับช่วงรองต้นขาแบบเต็ม full size อย่างนี้ รู้สึกว่านั่งสบายครับ มุมของเบาะหน้าถึงแม้ว่า จะถูกออกแบบมาได้ความรู้สึกนั่งแล้วค่อนข้างสูง แต่พอมานั่งทางด้านหลังแล้วสูงกว่าเยอะพอสมควรครับ แต่ก็รับกับดีไซน์ภายในห้องโดยสารที่เป็นมุมโค้งแล้วก็เป็นโดมกว้างขึ้นไป เรียกว่าพอนั่งเสร็จแล้วเนี่ยอารมณ์กับความรู้สึกมันเหมือนกับนั่งในรถที่มีขนาดใหญ่มากกว่าปิกอัพในรูปแบบที่เป็น 4 ประตูฮะ เพราะว่าเนื้อที่เหนือศีรษะนี่เหลือเยอะครับ การออกแบบในส่วนของตำแหน่งพนักพิง ถึงแม้ว่ารูปทรงจะดูเหมือนมันแบนๆเรียบๆเนี่ยแต่ว่ามันถูกออกแบบให้สามารถนั่งทางด้านหลังได้เป็น 3 ที่นั่งนะครับ ชิ้นกลางเนี่ยกว้างเลยทีเดียว แล้วก็พนักพิงช่วงกลางที่ไม่มีที่เท้าแขนตรงกลาง แต่ก็ใช้เป็นที่นั่งได้ ซึ่งจุดที่จะเห็นก็คือความสูงของการวางโครงตัวถังเหนือจากแชสซีขึ้นมาทำให้ซุ้มอุโมงค์เพลากลางเนี่ยไม่ได้ สูงหรือว่าลึกเข้ามาภายในห้องโดยสารเยอะ เนื้อที่ตรงช่วงกลางนี่ค่อนข้างตื้นครับ แล้วก็มีมุมให้ระยะวางขาได้ ถึงแม้ว่าจะวางข้างบนหรือว่าวางหลบนะครับ ซึ่งแนวเบาะที่วางสูงแบบนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่านั่งความรู้สึกเหมือนโซฟาที่นั่งหย่อนขาลงไป เพราะนั้นมันก็เลย ไม่รู้สึกว่าคับแคบครับ แล้วก็มีช่วงวางขาทางด้านหน้าที่เหลือแบบ เรียกว่าอันดับต้นๆของในกลุ่มปิกอัพแบบ 4 ประตูในตอนนี้เลยทีเดียวครับ ซึ่งส่วนของคนขับก็อาจจะมีมุมมองทางด้านหลังที่ถูกบีบลดลงพอสมควรครับ เพราะว่าความกว้างและก็สูงของแนวหลังคาทำให้มาบีบพื้นที่ของกระจกทางด้านหลังเนี่ยให้แคบกว่าปกติไปพอสมควรทีเดียวครับ แต่เรียกว่าสำหรับคนนั่งแล้วก็โปร่งแล้วก็ได้ความรู้สึกที่ดี แล้วก็คนขับก็ได้เซ็นเซอร์ที่กันชนหลังเนี่ยมาชดเชยมุมของกระจกที่อาจจะลดลงไปครับ
ขับซ่า34ขับซ่า34
สนับสนุนโดยอะไหล่รถยนต์และผลิตภัณฑ์หล่อลื่นไอชิน
เอาละครับแล้วก็สำหรับสภาพเส้นทางในการทดสอบในวันนี้เราสตาร์ทกันที่โชว์รูมสำนักงานใหญ่แถวอ่อนนุชครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าออกยังเส้นทางมอเตอร์เวย์วงแหวนตะวันออกนะครับแล้วก็ จะไปยังเส้นทางจังหวัดชลบุรีครับโดยรถทดสอบในวันนี้แยกเป็น Foton Tunland ทั้งในรุ่น S นะครับที่เป็นขับเคลื่อน2ล้อแล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อครับ ซึ่งในคันที่ผมทดสอบอยู่นี้เป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อตัวท็อปนะครับแล้วก็ในทุก trim 5 trim ที่มีการจำหน่ายอยู่ในเวลานี้เป็นเกียร์ธรรมดาทั้งหมดนะครับระยะและก็น้ำหนักของแป้นคลัตช์ถือว่าได้น้ำหนักการควบคุมในการขับขี่ภายในเมืองที่กำลังดีครับช่วงการตอบสนองของเกียร์รวมถึงความต่อเนื่องในการขึ้นของรอบเครื่องยนต์ครับสำหรับการขับขี่ภายในเมืองก็รู้สึกว่ารอบการออกตัวจังหวะอัตราทดของเกียร์1ต่อเนื่องลงมา2รวมถึง3เนี่ยก็มีช่วงจังหวะเกียร์ที่ไม่ได้สั้นเกินไปสำหรับเกียร์1ซึ่งเรามักจะเจอในตัวรถปิกอัพที่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับแต่ว่าในคันนี้เป็นการปรับเซตอัตราทดชุดเกียร์เนี่ยมาพร้อมกับกล่องควบคุมของ Getrag ช่วงขับปกติกับการออกตัวสำหรับภายในเมือง 360 นิวตันเมตรที่สูงสุดตั้งแต่ 1,800 รอบเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าขับแล้วคล่องตัวดีครับส่วนของเสียงที่จะเป็นเพื่อนคุณตลอดเส้นทางก็คือเสียงของเครื่องยนต์นะครับ ในช่วงก่อน 2,000 รอบก็ถือว่าอยู่ในระดับ พอรับได้ครับแต่ถ้าเกิดกดคันเร่งลงไปช่วงรอบเกินกว่า 2,200 ขึ้นไปถึง 2,400 โดยเฉพาะใกล้ๆ 3,000 ที่มันมาพร้อมแรงสั่นสะท้านอาจจะรู้สึกว่า ชัดไปนิดนะ คิดว่าหลายคนคงจะมีคำถามเดียวกันครับเมื่อ Foton มาทำรถปิกอัพเพื่อการโดยสารในรูปแบบ 4 ประตูเรื่องมาตรฐานของชิ้นส่วนการประกอบระดับของสมรรถนะจะเป็นแบบไหนจากการได้ร่วมทริปทดลองขับในครั้งนี้ต้องบอกว่าการนำเอาเทคโนโลยีเด่นๆหลายส่วนมารวมกัน ถือว่าการให้เครื่องยนต์คัมมินขนาด 2,800 ซีซี ที่โดดเด่นในเรื่องความทนทานชุดหัวฉีดบอสครับ ชุดเกียร์ Getrag ฮะ ถือเป็นการรวมเอาเทคโนโลยีเด่นๆจากหลายค่ายมาใส่ไว้ในรถ Tunland คันนี้ มันเป็นคันหนึ่งครับที่น่าจับตามอง ถือเป็นรถที่ปรับเซตช่วงล่างอยู่ในระดับที่ใช้ได้เลยทีเดียวครับ แล้วก็เป็นรุ่นหนึ่งครับถ้าเกิดดูในรถ 4 ประตูในงบ 800,000 ต้นๆแล้วถือว่ามีความคุ้มค่าในตัวเองครับ เอาละครับสำหรับในทริปนี้นอกจากจะได้ทดลองในสภาพการขับขี่ภายในเมืองวิ่งทางไกลผ่านเส้นทางมอเตอร์เวย์มายังชลบุรีแล้วตอนนี้เราเข้ามาในเส้นทางเมืองครับเพื่อที่จะทดลองนะครับในการขับขี่แบบออฟโรด ชุดเกียร์ธรรมดาที่ทำงานควบคู่กับระบบ transfer ขับเคลื่อน4ล้อนะครับของดานา ถือว่าทำให้เราสามารถที่จะปรับโหมดเลือกการขับขี่ จากในเส้นทางที่เราขับมาเป็นขับ2ล้อ high ก็สามารถที่จะปรับขึ้นมาเป็น4 high ได้ทันทีครับ แล้วก็การปรับมาเป็น4 low อาจจะต้องมีการจอดหยุดรถสนิทแล้วก็ใส่เกียร์ว่างก่อน ซึ่งก็เป็นปกติครับ กำลังและ torque การตอบสนอง แล้วก็การเปลี่ยนตำแหน่งของชุด transfer ขับเคลื่อน4ล้อที่เป็นแบบไฟฟ้าก็ทำให้สามารถขับเคลื่อนได้แบบต่อเนื่อง แล้วก็มีการเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ไปตามสภาวะเส้นทางที่เราขับทดสอบครับ กำลังแรงบิดในช่วงอยู่ในอัตราทด4 high ก็ถือว่าเพียงพอครับสำหรับการขับขี่ในสภาพเส้นทางแบบนี้ เรียกว่ามีเนินพอสมควรบวกกับสภาพเส้นทางที่เป็นโคลนลื่นนะครับ แต่ในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อหรือว่ารุ่น S นะครับ ก็มาพร้อมกับ Limited Slip ด้วย พร้อมกับระบบควบคุม ความเร็วลงทางลาดชันนะครับ แต่ในการขับขี่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้ระบบใดๆมาช่วย การใช้ชุดอัตราทด บวกกับกำลังแรงบิดของเครื่องยนต์ก็เรียกว่า ผ่านไปได้ครับ การซับแรงสั่นสะท้านสะเทือนนะก็ถือว่าชุดช่วงล่างบางจังหวะช่วงความเร็วต่ำอาจจะรู้สึกว่าค่อนข้างมีกำลังส่งแรงสะท้านขึ้นมาถึงภายในห้องโดยสารพอสมควรครับ แต่พออยู่ในเส้นทางออฟโรดแล้วก็เราขับขี่ด้วยความเร็วกลางๆเนี่ยก็เรียกว่ามันซับแรงสั่นสะเทือนในสภาพเส้นทางที่ขรุขระแบบนี้ได้ดีครับ ในตำแหน่งท่านั่งชุดเบาะที่สามารถปรับความสูงได้ แต่ว่าพวงมาลัยปรับเลื่อนตำแหน่งแล้ว ไม่สามารถปรับยืดระยะยืดหดได้ก็อาจจะรู้สึกถึงบางจังหวะว่ามุมของพวงมาลัย แปลกๆนิดหนึ่งนะฮะ
บริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทย จำกัด ย้ำความเป็นผู้นำอันดับหนึ่ง ด้านยนตรกรรมพลังงานไฟฟ้า ยกทัพสื่อมวลชน ทดสอบสมรรถนะ ยนตรกรรม Plug-in Hybrid รุ่นใหม่ล่าสุด The E 350e พร้อมด้วยยนตรกรรมรุ่นอื่น ๆ ภายใต้แบรนด์ EQ Electric Intelligence by Mercedes-Benz ครบทั้ง portfolio เป็นครั้งแรกในประเทศไทย จำนวนรวม 12 รุ่น ในเส้นทางกรุงเทพพังงา
Mercedes-Benz ประเทศไทยมาทำอะไรที่นี่นะครับก็คือเป็นการมาเยี่ยมโรงเรียนเยาววิทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับของ Mercedes-Benz ประเทศไทยกับคณะผู้บริหารแล้วเราก็พาพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านมาด้วยนะครับเพราะว่า Mercedes-Benz เองเนี่ยเราให้ความสำคัญในเรื่องของการศึกษานะครับที่เยาววิทย์เนี่ยก็เป็นโรงเรียนนะครับที่สอน2ภาษานะครับแล้วก็มีการเปิดในเรื่องของการเตรียมอาชีวะด้วยนะครับจากเด็กที่จบป .1 ถึงป .6 ไปเนี่ยก็จะไปเรียนเตรียมอาชีวะต่อเพื่อพัฒนาอาชีพต่อไปนะครับนั่นจะเป็นเหตุผลว่าทำไม Mercedes-Benz ถึงให้การสนับสนุนโรงเรียนนี้นะครับ นะครับสำหรับการ Test Drive วันนี้นะครับ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับโดยคุณแฟรงค์เนี่ยก็ได้นำรถในกลุ่มของ EQ นะครับซึ่งเราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 15 นะครับก็คือ E350e นะครับร่วมมากับ C-Class S-Class แล้วก็ GLE นะครับเป็นการ Test Drive ตลอด 2 วันเต็มนะครับที่พี่ๆผู้สื่อข่าวเนี่ยจะได้มีโอกาสทดสอบรถยนต์ในกลุ่ม EQ ของ Mercedes-Benz นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะความสะดวกสบายนะครับในตลอดเส้นทางจากกรุงเทพมาจนถึงที่โรงเรียนเยาววิทย์นะครับ
ขับซ่า34